อ๋อ เอ้าแล้วน้ำไม่ใช่ตื้นๆด้วยโอ้โหต้องลงไปงมอีก ฮ่า ไม่น่าใช่ <laughs> วิดีโอห้ามขำที่จะทำให้วันของคุณวันที่ดีใช่แล้วครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมจิมสุริยะจริงแล้วเนี่ยเราจะมาทำเนี่ยแบบดูคลิปตลกแต่ผมจะ add เข้าไปเป็นการห้ามขำไงเพราะผมเป็นคนที่ขำอะไรง่ายๆน้องก็อยากดูพี่ห้ามขำหน่อยสิ <laughs> น้องก็ห้ามเองครับพี่ขำตลอดเวลาขนาดนี้น้องยังมาให้พี่ห้ามขำอีกเหรอ
Hi.
สวัสดีครับ
Congratulations, first of all.
เอา <laughs> ด่าเหรอเขาบอก thank you ออกเสียงไง thank คล้ายๆตัว F ขยับบนตีนเช็ค G fill ปิดฝาไม่ดีแสดงว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยสร้างมา QC ไม่ผ่าน
Yes, sir. We gotta go.
ชิบหายกูไปดีกว่า
Nein, ich möchte jetzt richtig Zauberei sehen. Komm, jetzt, komm, jetzt,
ห้องครัวนะ
jetzt, komm.
แทบไม่รู้สึกขำอยู่แล้วแต่ว่าเสียงหัวเราะพี่เนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าเข้าเส้น <laughs> หนุ่มหล่อหุ่นกล้ามล่ำใหญ่ ปุ๊บ ซิกแพคโอ้ อุ้ย เอ้ยเฮ้ยโหมึงไปให้ไวเลยเอาซะกูขมคอจ้ะพี่ โอ้อะไรอะ <laughs> ผมต้องฝึกนั่งสมาธิอะทุกคนถ้าทุกคนจะให้ผมดูคอนเทนต์แนวเนี้ย
โยโออิงอือเออโยโยไป
<laughs> จังหวะมันได้นะครับ ทำไมไม่คุยกันมาก่อนครับผู้หญิงตั้งใจให้ของขวัญส่วนฝ่ายชายตั้งใจจะแบบกระตุ้งท้องเพื่อให้ความสนุกเฮฮามันเกิดขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
โยโออิงอือเออโยโยไป
<laughs> เขาเป็นเพื่อนกันผมไม่แน่ใจว่าเราจะหา sound ได้ไหมแต่มันมี sound หนึ่งที่ติดหัวผมมากเลยอะถ้าเป็นอะไรที่มันเต้นอะ
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโยเออ
มันคือคลิปนั้นแหละครับ <laughs> กูกำลังคิดเลยว่ามันเหมือนตูดคนแล้วพี่ก็เต้นโชว์อย่างนั้นแหละ อะไรอะ แกล้งแม่ <laughs> ฮาวิ่งอย่างกันในเกมเลยอะทุกคนเกมเมอร์ชัด
Okay, guys, I
ๆบินโดรน
drone and it's flying.
มันเร็วนะ ระวังหน่อย
Let her show you how you do.
สอนลูกปั่นจักรยานใช่ไหม นี่ขึ้นแบบนี้
Nicole, show how to Yeah. Go ahead and take off.
อุ้ย <laughs> ดูไซส์ลูกกับไซส์พี่นิดนึงนะครับ ของพี่ที่ต้องมอไซค์ฮาร์เลย์นั้นถึงจะเอาอยู่ แมวน่ารักเอ้า
Ai, filho da puta!
เฮ้ย นั่นแน่ทำเป็นเนียนแล้วถอยกลับไปที่เดิมด้วย เอ้าดูอีกที ไอ้แมวนี่มันร้าย นี่แขนคนไม่ใช่ขนมปังแผ่น Two different type of dog หมาขี้อายชัวร์ <laughs> อีกตัวหนึ่งกำลังเล็งๆอยู่เลยนะครับ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าดี หมาตัวที่สองต้องเป็นผมอย่างแน่นอนเลย
Садись, Лё. Садись. Дверьми не хлопай тут.
อย่า slam the door
Заебись, поехали.
สิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดไม่มีความหมาย เมื่ออยู่ต่อหน้าชายผู้นี้ ประตูปลิว เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลเฮ้ย <laughs> เรียบร้อย เจ็บหัวนิดหน่อยไม่เป็นไรให้เราทำห้ามขำกันจริงเหรอทุกคน คุณยังไม่เข็ดกันอีกเหรอ
Okay. Oh my god.
เชี่ยเด็กโยนให้เลย
She just threw the change at me. All right. Which one do you want?
แน่นอนละกูว่า
Okay, here you go.
Thanks จริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะสั่งสอนเด็กอ่ะก็สอนเฉยๆก็ได้ <laughs> บทเรียนที่สำคัญเลยมึงควรรับรู้ไว้ในน้องอู้อ่ะฮะอุ้ยมันเสียงกาน้ำที่ได้เป็นเสียงคนไอ้บ้า VR สเก็ต <laughs> สะใจเกินแลบลิ้นด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษทีพี่อินไปหน่อย <laughs> ร้านขายเสื้อผ้าเอ้า ไม่ใช่ของจริงเหรออ๋อเอ้า แล้วน้ำไม่ใช่ตื้นๆด้วย โอ้โห ต้องลงไปงมอีก อันนี้วันซวยนะ ไม่ใช่วันดี เชี่ย เรียบร้อย แลกกับเบียร์1ขวด Press F to respect ด้วยนะครับ <laughs> โดนัท ไม่ อ้าว เรียบร้อย ผมนึกว่าจะหก สุดท้ายหมาแย่งแดก เท่ว่ะ อุ้ย นอกจากนาฬิกายังเป็นตลับเมตรได้ด้วยนะ ยอดเยี่ยมเพชร100 กะรัตพร้อมตลับเมตร เอ้า ไปต่อแล้วเฮ้ย อะไรวะ <laughs> ชิลกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว อันนี้เคยเห็น
Work, damn it!
ทำตามแล้วไม่เห็นได้เลย โยกต้นไม้ What the fuck อะไร พี่ทำไร อู้อย่าหาทำ <laughs> เพื่อกำลังโยกกันจะทำให้ไม้หลุดนะมึงกระโดดโถมเพื่อนเพื่ออู้เขาทำได้ไงอะ เรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์เปล่าวะพี่ก็รู้นะครับว่าหนึ่งก้านที่มันตั้งไว้อยู่อ่ะมันส่งผลต่อทั้งอันเลยพี่อุตส่าห์ตั้งใจเรียงเพื่อสร้างความ balance นิดนึง อ่ะเอามาตัด ไม่ได้หรอกผมว่า เฮ้ย what ช่างทุกคนน่าจะเป็นนะครับแบบนี้ตัดเล็มไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบแม่งเล็กลงแต่จริงๆมันคงไม่เล็กขนาดนั้นมั้งพี่ก็เวอร์เกิน
Está buena esa. Igualito.
น่ารักดีชอบแต่คงไม่หาทำน้องหมา คิดว่า อย่านะ มันสั่นหางก็จริงอย่าไปเชื่อมันนะ
Cachacho.
Comeมาสิ Come here boy ไม่กล้าครับ <laughs> เฮ้ยเขาก็กลัวกันเนาะตัวกระเปียกเดียวเองจริง ฮะ ไม่น่าใช่ <laughs> ขอบคุณครับคุณหมอหลังจากนี้ผมก็ไม่รู้สึกปวดเท้าอีกต่อไป <laughs> อะไรอะนั่นแน่ไอ้โน้ม ไล่เลียงดูชัดเลย อันเน่เน่โดนดักเข้าแล้วครับผมเป็นรูปน้องหมากำลังมองว่าไหนอยากดูอะไรอะมนุษย์ แปรงฟัน ฮะ <laughs> การจะกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยเบาบ้างนะครับ นั่นแน่ นั่นแน่ไป ยังไม่หยุด หมายถึงยังไม่หยุดอยู่ตรงนี้อีกเหรอฮะ <laughs> ไปซะเถอะ
That would be.
โอ้กินที่ฟันแตกอยากลองไหมครับรสชาโคไอ้บ้า
Yes.
ประกอบคอม
What we're doing. No, neither am I.
<laughs>
Oh.
ไปซะแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ล่ำลาเลยเห็นกันอยู่แมปนั่นแหละครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอห้ามขำไม่รู้ขำกันบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วก็ไว้เจอ ไม่ดราม่านะครับ <laughs>